ใส่รวมเลยไหมรวมเลยไหม
เอาดิซื้อไป ขนมตาล นี่ขนมตาลตลาดดอนหวาย
ใหญ่ทั้งถุง ใหญ่ทั้งถุงแหละ
อืม
เฮียมาใกล้ๆหนูหนูฉีดยาแล้วไม่ดุ อันนี้ถูกชะตาเดี๋ยว
ฝั่งนี้ เอาหมกเอาหมก ไอ้เป็ดย่าง นะ เป็ดย่างเป็ดย่างเป็ดพะโล้ สามร้อยแปดสิบตัว กำลังต้มอยู่เลยฮะกำลังต้มเป็ดพะโล้ อืมก็ เวลาห้าโมงครึ่งฮะเวลาห้าโมงครึ่ง คนเยอะ
อันนี้ด้วยนะ
ขนมมีทุกอย่าง
ขอเชิญนะคะเข้ามาจับจองสำรองที่นั่งกับศรีสวัสดิ์ย้อนยุคได้ทางด้านนี้เลยค่ะ ล่องเรือเที่ยวกันค่ะโปรแกรมสบายๆรับลมชมวิวนะคะชมบรรยากาศสองฝั่งแม่น้ำค่ะด้วยเรือขนาดใหญ่กระแชงโบราณออกเดินทางกันในรอบนี้เที่ยวนี้นะคะออกเดินทางกันในรอบนี้เที่ยวนี้ สิบเอ็ดสี่สิบห้า นะคะ สิบเอ็ดสี่สิบห้า
ไอ้นั่น
ทางหน่อยนะครับ ระวังหัวนะครับ นี่ไงโอ้นี่ จ๊ะเอ๋ให้ปลามาแล้วเหรอลูก มาแล้ว
เมี่ยงคำ อันนี้ก็เป็นท่าเรือฮะท่าเรือ
เชิญกันได้นะคะ
ท่าเรือ
สอบถามกันได้ทางด้านนี้เลยค่ะ
ท่าเรือ จะไปวัดไร่ขิง
เราแจ้งทางด้าน
ก็ไปได้
นี้ว่ากิ่งวิ่งหนึ่งชั่วโมงนะกลับมาถึงนี่เที่ยงสิบห้า
จ่าย อะไรซื้ออะไรเยอะแยะ ของขายเยอะฮะของขายเยอะ ตลาดดอนหวาย